เขาดีขึ้นมากแล้วอยากให้ทุกอย่างก็คือให้จบลงด้วยดี คนเรามันก็ยังเป็นถึงแม้จะยังไงก็ตามก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันได้พี่รู้สึกอย่างนั้นนะครับ พี่มั่นใจว่าทุกอย่างจะดีพี่มั่นใจนะครับ พี่ว่าไม่รู้ว่าพี่ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรายังเมตตากันได้เนาะพูดนะจริงๆนะ
พี่หนุ่มคะเป็นยังไงบ้างกับพี่พีเควันนี้ได้เห็นพี่พีเคกลับเข้าสู่หน้าที่พิธีกรอีกครั้ง
ก็พี่ก็ดีใจนะครับก็อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเขาเรียกอะไรจบลงด้วยดีนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวก็เป็นกำลังใจให้ให้น้องชายแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องชายแล้วก็ทุกๆคนก็บอกให้เขามีสติเขาดีขึ้นมากแล้วตอนแรกๆเขาก็ค่อนข้างดิ่งนะครับแต่ว่าพอยิ่งวันก็ยิ่งดีขึ้นตอนนี้ก็รู้สึกเขาแข็งแรงขึ้นแล้วครับ
อย่างเมื่อวานที่สัมภาษณ์ไปครับพี่พีเคบอกว่าตอนวันเนี้ยมีเงินติดตัวเจ็ดร้อยบาท ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันแต่พยายามพูดแล้วไม่มีใครเชื่อ แล้วก็มีทางครอบครัวพี่หนุ่มคุณแม่เงี้ยช่วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่มในเรื่องของเงิน
อันนี้ก็ก็ใช่นะครับก็ก็แต่ว่าพี่จะเป็นคนที่ไม่เข้าไปก้าวล่วงเรื่องของเขาอะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของน้องพี่ก็แบบ ก็ก็ได้แต่ให้กำลังใจห่างๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ก็คืออยากให้ทุกอย่างก็คือให้จบลงด้วยดีได้เป็น เพราะคนเรามันก็ยังเป็น ถึงแม้จะยังไงก็ตามก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันได้พี่รู้สึกอย่างนั้นนะครับครับ
เขามีปรึกษาพี่หนุ่มไหมครับเมื่อวันที่แบบเหมือนเงินเหลือน้อยหรืออะไรเงี้ยหรือเราเห็นสัมภาษณ์เขาแล้วเราก็ยังตกใจ
เขาเห็นนะแต่ว่าพี่ก็เขาก็ไปทางแม่นะครับทางคุณแม่แต่ตัวพี่เขาก็เขาไม่ได้มาอะไรเท่าไหร่เขาก็ได้แต่แต่เราก็รู้ว่าเขาทุกข์นะครับ
อืม แล้วอย่างทางพี่มีเรียนอะครับพี่เรียนได้มีการบอกว่าพยายามออกมาปกป้องพี่พีเค แล้วบางกระแสก็บอกเหมือนแบบออกตัวแรงอันนี้เราเคยแบบให้คำแนะนำเขากับพี่ยังไงบ้าง
ก็พี่บอกเตือนน้องทั้งสองคนก็บอกว่าสงบสยบความเคลื่อนไหว ใช่ไหมครับยิ่งนิ่งก็ยิ่งจะเหมือนกับน้ำเนี่ยพอมันเป็นตะกอนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้ายิ่งนิ่งตะกอนหล่นเดี๋ยวสักวันน้ำก็ใสทุกครั้งก็คือจะแผ่เมตตาให้ทุกคนให้เพื่อนทุกคนไม่ว่าเก่าใหม่ไม่ว่าอะไรก็คือให้ทุกคนหมดอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็ให้มีเมตตาต่อกันเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวพี่มั่นใจว่าทุกอย่างจะดีพี่มั่นใจนะครับ
เราก็มีการคุยกันใน
ครับเขาก็บอกเอ้ยเราก็แบบอืมไม่ <laughs> บอกพี่ นั่นแหละครับ
อันนี้ขออนุญาตถาม คือมันอาจจะไม่มีในเรื่องของ ฟ้องร้องกันหรืออะไร
พี่ว่านะเอาโดยพี่เลยนะพี่ว่า พี่ว่าไม่
อืม
ครับพี่ว่าไม่
คิดว่าน่าทุกอย่างคือเป็น
ใช่ใช่ก็น่าจะคุยกันได้อะแล้วก็ไม่รู้ว่าเคยคุยกันมาก่อนเคยคุยกันเคยเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่า ไม่รู้ว่าพี่ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรายังเมตตากันได้เนาะพูดนะจริงๆนะไม่ว่าใครก็ตามเมื่อก่อนพี่ก็มีไม่ชอบคนไม่ชอบคนเกลียดอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบพอเราพอเราเมตตากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นมิตรเป็นศัตรูอะใจเราสบายพอใจเราสบายปุ๊บเราก็จะแก่แบบมีคุณภาพจะหกสิบแล้วแต่ฮะก็ยังได้อย่างเงี้ยใช่
เมื่อวานนี้พอพี่พีเคเขาได้ทำงานเขาได้เล่า moment ยังไงให้เราฟังบ้างไหมเหมือนแบบกลับมาทำงานเป็นพิธีกร
เขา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 ก็ happy ขึ้นเขาก็แบบได้ ได้แสดงศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ให้สติเขาก็บอกว่าเออก็ เอ่อทำให้ดีนะต่อไปเนี้ยแล้วก็นั่นแหละก็ก็จะสอนเขาเงี้ยโดยเฉพาะ สำคัญมากก็คือพี่ๆน้องๆเรื่องจริงอันนี้พี่จะบอกเขาเพราะว่าทุกคนเท่าที่พี่สัมผัสมาไม่ว่าจะอะไรอะเราข้างล่างข้างหลังเขาน่ารักทุกคนก็เลยบอกเขาเขาอาจจะเป็นคนแข็งๆไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นพี่มั่นใจ
อืม
ครับ
พี่เข็มงั้นหนูขออนุญาตถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องของพี่พีเคอะค่ะมันก็จะมีทั้งคนในวงการบันเทิงเนาะออกมาทั้งแสดงความคิดเห็นแบบว่าในเรื่องนี้แล้วก็มีแบบว่าแสดงชัดเจนว่าเอ้ยฉันอยู่ข้างข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวส่วนตัวพี่พี่เข็มเองรู้สึกยังไง
สำหรับพี่นะพี่ก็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 พอเห็นปุ๊บเราก็ ก็เข้าใจนะบางคนเขาก็เขาก็เขาเรียกอะไรล่ะ อืมจะใช้ศัพท์ว่าไงดีอ่ะก็คือก็ต่างต่างคนต่างความคิดต่างมุมมองก็ต่างมุมมองแล้วเราก็แยกย้ายไปทำงานก็บอกเขาเงี้ยบอกแบบน้องแบบเราแยกย้ายไปทำงานแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไร
ต่างมุมมอง อืม อย่างเมื่อวานพี่จ๋าเขาก็เลือกที่จะเอาผลงานเป็นที่ตั้ง
เป็น
ใช่ใช่ใช่ครับน้องน้องจ๋ากับน้องอั๋นเขาน่ารักเป็นน้องที่แบบสนิทกันมานานมากแล้วแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักก็ขอบคุณเขานะครับ
ไม่ได้แบบมองเรื่องนี้นะ เราเชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆมีงานเข้ามา
พี่บอกเขาแล้วว่าให้มีแต่สิ่งดีๆก็ให้นึกทำแต่สิ่งดีๆแล้วก็ บางอย่างก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดตามที่คิดแต่แหละเขาจะเป็นคนเหมือนฝรั่งอะบางทีแต่ใจเขาดีนะครับแต่เขาจะบางทีพูดอะไรมันไม่ก็ก็แต่ตอนนี้น่าจะมีสติละนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ